สวัสดีครับ พวกผมชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามวันนี้จะนำเสนอรถพลังงานไฟฟ้าครับ ชื่อรถกระบะซิ่ง ชื่อกลุ่มแสงวันเพ็ญนัมเบอร์วัน ปัญหาจะประดิษฐ์รถพลังงานไฟฟ้าอย่างไรให้วิ่งได้เร็ว และสามารถบรรทุกดินน้ำมันสองก้อน งบประมาณไม่เกิน สองร้อย บาทครับ จุดประสงค์วาดภาพและอธิบายการต่อวงจรไฟฟ้าของรถของเล่นไฟฟ้าได้ ทดลองและอธิบายปัจจัยที่ทำให้รถของเล่นไฟฟ้าเคลื่อนที่ได้ด้วยอัตราเร็วมากที่สุด สาม ออกแบบและสร้างรถไฟฟ้าจากวัสดุที่เหมาะสม สี่ คำนวณหาความเร็วเฉลี่ยของรถของเล่นไฟฟ้า ห้า คำนวณหาทุนการสร้างรถไฟฟ้า วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ มอเตอร์ขนาด สาม โวลต์ สามสิบห้า บาท หนึ่ง อัน ถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ เจ็ด บาท สอง อัน สวิตช์ สิบสอง บาท หนึ่ง อัน รางถ่านขนาด สอง ก้อน สิบเอ็ด บาท หนึ่ง อัน ฝาขวดพลาสติก สิบ บาท สิบ อัน ยางรัด หนึ่ง บาท หนึ่ง อัน กระดาษกล่อง หนึ่ง แผ่น ห้า บาท หนึ่ง อัน ฟิวเจอร์บอร์ด ห้า บาท สอง อัน ปลอกปากกา ห้า บาท สอง อัน ไม้เสียบลูกชิ้น หนึ่ง บาท สอง อัน รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด สองร้อย บาทครับ
วิธีการทำรถก็คือ หนึ่ง นำดินสอมาร่างบนฟิวเจอร์บอร์ด แล้วนำกรรไกรหรือคัตเตอร์ตัดตามรอยที่ร่างไว้ สอง นำฝามาเจาะ แล้วนำไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบ สาม เจาะตรงกลางล้อที่ใกล้ข้างหลังเพื่อให้เคลื่อนที่ได้ สาม นำมอเตอร์มาติดตั้ง เพื่อให้เคลื่อนที่ได้โดยใช้ห่วงยาง สี่ ทดลองโดยใช้ดินน้ำมันสามก้อน จะบรรทุกได้ไหม ห้า ทำโครงภายนอกให้สวยงามและเป็นไปตามแผน
S T E M STEM S ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การต่อวงจรไฟฟ้าที่สามารถทำให้รถเคลื่อนที่ได้ การต่อวงจรไฟฟ้าสามารถเขียนเขียนแทนด้วยสัญสัญลักษณ์ดังนี้ครับ T เทคโนโลยี การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ E วิศวะ การออกแบบรถพลังงานไฟฟ้า M การคำนวณ การจัดทำรถพลังงานไฟฟ้าคันนี้คิดเป็นเงิน สองร้อย บาท ส่วนค่าพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนรถพลังงานไฟฟ้าคิดเป็น สาม โวลต์ ปัญหาที่พบระหว่างการทำ รถพลังงานไฟฟ้าไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หลังจากบรรทุกดินน้ำมันสามก้อน จึงปรับปรุงแก้ไขจนสามารถบรรทุกได้ ข้อเสนอแนะอาจจะเปลี่ยนจากโครงลังกระดาษเป็นโครงไม้เพื่อเสริมความมั่นคงให้แก่รถพลังงานไฟฟ้าและเพิ่มมอเตอร์และถ่านเพื่อเพิ่มความเร็วให้แก่รถพลังงานไฟฟ้าครับ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ